สวัสดีค่ะ แฟนเพจ Admire ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ที่รับชมอยู่ทั้งเพจ Facebook และช่อง YouTube Admire Car Channel ค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe และคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ ที่ช่อง YouTube Admire Car Channel วันนี้แอมมาพร้อมกับรถเข้าใหม่ค่ะ Toyota New Gen GR Sport วิ่งน้อยเพียง 23,000 โลเท่านั้นค่ะ แล้วก็ยังเป็นรุ่นท็อปเบนซิน warranty ศูนย์ Toyota เหลือยาวๆถึงปลายปี 2567 กันเลยค่ะ เราไปชมความหล่อของเขาเลยนะคะ กับคันนี้ Toyota ALTIS 1.8 GR Sport ปี 2020 ค่ะ ที่มาพร้อมชุดแต่งใหม่ GR Sport นะคะ จะเข้ามาแทนที่ TRD ที่เราเคยได้ยินเมื่อครั้งก่อนๆนะคะ ปรับมาเป็นโฉม GR แบบนี้โดดเด่นเพิ่มมากขึ้นอีกเลยค่ะ เสริมความหล่อนะคะ ด้วยสเกิร์ตแล้วก็สปอยเลอร์สีดำรอบคัน ไฟหน้า LED ที่อยู่ในโครมโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมไฟ Daytime Running Light ค่ะ สวยสปอร์ตเท่มาก ๆ เลย สีขาวตัดกับชุดแต่งที่มาโทนสีดำได้อย่างลงตัวทีเดียวค่ะ ด้านข้างนะคะมองเห็นล้อแม็ก 7 ก้านคู่ขอบ 18 สี two-tone ที่สวยโดดเด่นมาเลย แล้วก็ยางยังใหม่ด้วยปี 2019 ทั้ง 4 เส้นเลยค่ะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ 1.8 cc 140 แรงม้าค่ะ ที่มาพร้อมเกียร์ออโต้ CVT 7 สปีด มาด้านหลังสวยงามด้วยไฟท้ายเรียว LED แบบนี้ค่ะ แล้วก็สัญลักษณ์ GR Sport กับ Corolla Altis นะคะ คันนี้ป้ายแดงเขาเกือบล้านค่ะ อยู่ที่ 999,000 บาท มาในราคา Admire นะคะ แสนจะสุดคุ้มมาพร้อมออปชั่นจัดเต็มแบบนี้เพียง 799,000 บาทค่ะ คุณผู้ชมเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ บอกราคาก่อนเลยท่านไหนมีคันนี้อยู่ในใจแล้ว ดูไม่จบไม่เป็นไรโทรมาได้เลยค่ะ เส้นสายของความสวยนะคะ ตลอดรอบคันนะคะ เดี๋ยวจะแพนให้ดูเลย สวยขนาดนี้อยากเห็นด้านในแล้วกดไลค์กดหัวใจกันมาให้นิดนึงค่ะ รับรองว่าออปชั่นล้นๆ แล้วก็ใช้งานได้แบบเต็มพิกัดจริงๆนะคะ มาพร้อมความสวยใหม่เนียบกริบแน่นอน คันนี้ warranty ยาวๆ เพราะว่าเจ้าของเดิมเนี่ยเขาต่อขยาย warranty ให้เป็น 5 ปีหรือ 150,000 กิโลเมตร ถึงธันวาปี 2567 ค่ะ เปิดเข้าไปด้านในง่ายๆด้วย Keyless Go นะคะ แล้วก็ยังมีในส่วนของ Kevlar นะคะ ที่กัน กันรอยนะคะ จากเล็บของเราด้วย ว้าว มองเข้าไปด้านในตอนนี้นะคะ ออกแนวโทนสีดำค่ะ โทนดำสลับกับอลูมิเนียมนะคะ ในตัวท็อปแบบนี้ เดี๋ยว pan ให้ดูเบาะกันเลย ทรงสปอร์ตนะดำแดง ในส่วนของคนขับก็จะปรับไฟฟ้าได้ด้วยนะคะ พร้อมกับ ดันหลังขับทางไกลนะคะ ก็จะช่วยคลายเมื่อยได้ด้วย และในความดีงามของเขานะคะ อีกอย่างหนึ่งถึงแม้จะเล็กน้อยนะ แต่ก็แอบประทับใจเหมือนกัน เพราะว่าในรถคลาสเดียวกันเนี่ย ส่วนใหญ่นะคะ ท่านผู้ชมอาจจะเห็นตามแผงประตูหรือแม้กระทั่งคอนโซลเนี่ย เขาจะเป็นพลาสติกที่ขึ้นรูปมาแล้ว แต่รุ่นนี้คือหนังค่ะ หนังนะคะ ตั้งแต่แผงประตูไปเลยนะคะ หนังเป็นแบบ soft touch เพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถได้อย่างดีเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชม ขออนุญาตนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปนั่งดูด้านในกันดีกว่าว่าในออปชันตัวนี้นะคะ รุ่นท็อปของเครื่องเบนซินเนี่ยจะมีอะไรกันบ้างนะคะ ขออนุญาตเปิดกระจกให้รับชมความงามให้เห็นภายในกันแบบชัดเจนเลยค่ะ แพลนเข้ามาด้านในจะเห็นเลขไมล์ตรงนี้นะคะ ที่จอ แสดงผล แสดงได้ทั้ง เลขไมล์นะคะ 23,995 และยังปรับเปลี่ยนโหมดตรงนี้ได้ด้วยนะคะ เปลี่ยนโหมดเปลี่ยน track ได้ด้วยค่ะ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ Voice Command รับโทรศัพท์ตรงนี้ได้เลย ในส่วนของเกียร์ก็จะเป็นเกียร์ทรงสปอร์ตค่ะ ที่มาพร้อม Paddle Shift นะคะ ให้การขับขี่มีความสนุกมีความมันมากยิ่งขึ้น และยังมีโหมดสปอร์ตมาให้ด้วย ตรงนี้ค่ะ พอนั่งดูแล้วนะคะเบาะเขาเป็นทรงสปอร์ตเหมือนคล้ายๆ bucket seat ใช่ไหมคะ นั่งดูแล้วก็รู้สึกกระชับมากๆทีเดียว แล้วก็ทัศนวิสัยตรงนี้นะคะ ก็ในการขับขี่เนี่ยก็มองได้ดีมากๆเลย ในส่วนของคอนโซลเขาเนี่ยจะเหมือนเสมอสายตาของเรานะคะ ก็ทำให้ดูกว้างขวางมากยิ่งขึ้นตรงนี้ เดี๋ยว pan ให้ดูความสวยงามกัน เตะตามากๆเลยขออนุญาตนะคะ pan จากมาตรงด้านกลางเลยนะคะ เตะตาด้วยจอใหญ่ค่ะ อันนี้จอขนาด 8 นิ้วนะคะ ที่แอมเชื่อมต่อ Apple CarPlay ไว้ให้แล้วง่ายๆ ด้วยการเสียบ สายโทรศัพท์นะคะ เข้ากับช่อง USB ตรงนี้นะคะ ง่ายๆแบบนี้เลย ก็สามารถที่จะเล่น จุกก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นระบบนำทางตรงนี้ก็ได้นะคะ ง่ายๆแบบนี้เลย แล้วก็ในส่วนของเมนูอื่นๆนะคะ ก็มีทั้งเชื่อมต่อบลูทูธ มีกล้องถอยนะคะ ตรงนี้นะคะ สามารถเล่นได้แบบจุใจมากๆ โอเค ขออนุญาตเปิดให้ดูนิดหนึ่ง นี่ค่ะ ก็เป็นหน้าตาของ Apple CarPlay นะคะ ในส่วนของเมนูต่างๆตรงนี้ ส่วนจอด้านล่างค่ะ ส่วนถัดมาด้านล่างนะคะ ก็เป็นระบบ Air Auto นะคะ ที่ดีไซน์เก๋มากๆนะคะ ไม่รู้สึกว่า ใช้พื้นที่มากแต่อย่างใดค่ะ ใช้พื้นที่เล็กน้อยมาก เพราะว่าถัดลงมา เขาคือแท่นชาร์จไร้สายคือแบบว้าวมากพอลองแล้วนะคะ บางทีเราไม่ได้เอาสายชาร์จมา เราลืมนะคะ เราสามารถวางโทรศัพท์ของเราเข้าไปที่แท่นนี้ได้เลยง่าย ๆ แบบนี้ ชาร์จแล้วค่ะคุณผู้ชม อันนี้ที่ลองทดลองนี่คือเป็น iPhone นะคะ ชาร์จได้แล้วสบายๆเลย แล้วสัญลักษณ์ก็จะปรากฏขึ้นแบบนี้เป็นสีส้มค่ะ ถัดออกมานะคะ เป็นตัวเกียร์ค่ะ ที่อยู่บนแท่น piano black หรูหราแบบนี้นะคะ ลงตัวนะคะ แล้วก็ปรับเปลี่ยนมาดูดีมากๆเลยสำหรับแท่นเกียร์ตรงนี้ที่ยังมีระบบ เบรกโฮนะคะ แล้วก็เบรกมือไฟฟ้าด้วย แล้วก็ที่วางแก้วนะคะ2แก้วได้เลยตรงนี้ ช่องอเนกประสงค์ค่ะ เก็บของ แล้วตรงหนังตรงนี้ก็อย่างที่บอกนะคะ ว่าเป็น soft touch ด้วยนะคะ รายละเอียดรถต่างๆเนี่ยดูหรูหราแล้วก็พรีเมียมมากยิ่งขึ้นเลย เหมาะแก่การใช้งานที่ใช้ได้จริงนะคะ ในชีวิตประจำวันจริงๆเลย แล้วก็อัตราการสิ้นเปลืองคันนี้เขาก็ทำได้ถึง 12 กิโลเมตรต่อลิตรนะคะ เดี๋ยวเราถัดไปให้ดูเบาะด้านหลังกันบ้าง เบาะด้านหลังนะคะ กับไมล์ 23,000 โล แทบจะไม่มีการใช้งานเลย เบาะยังใหม่ยังกริบมากๆค่ะ แล้วก็มีแอร์หลังมาให้ด้วย สำหรับผู้โดยสารตอนหลังนะคะ เบาะเขาก็จะพับได้แบบ 60-40 เพิ่มพื้นที่การเก็บสัมภาระได้มากยิ่งขึ้นด้วย ย้ำกันอีกครั้งนะคะ คุณกำลังอยู่กับ Toyota ALTIS นะคะ 1.8 GR Sport ตัวท็อปเบนซินปี 2020 ค่ะ คันนี้ไมล์ 23,000 โลเท่านั้น warranty ศูนย์ Toyota ยาวๆเลย 5 ปี 150,000 โล ถึงปลายปี 2567 ค่ะ คันนี้รถมือเดียวตั้งแต่ป้ายแดงนะคะ ท่านไหนนะคะ อยู่ต่างจังหวัด หรือกระทั่งในกรุงเทพแต่ว่าไม่สะดวกเข้ามาชมรถสามารถเป็นเจ้าของรถ Admire ได้ง่ายๆค่ะ ได้ยินชัดเจนไหมคะ หากท่านไหนนะคะ อยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกที่จะมาจัดไฟแนนซ์สามารถวิดีโอคอลชมรถแบบเรียลไทม์ได้เลย หากถูกใจสามารถจองจัดไฟแนนซ์ถึงที่บ้านที่ทำงานคุณได้เลยนะคะ แล้วก็ผลอนุมัติ เรา นำรถขึ้นสไลด์ส่งถึงหน้าบ้านได้เลย เป็นเจ้าของรถ Admire ง่ายนิดเดียวนะคะ กับการ warranty นะคะ ถังเดิมไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำน้ำท่วมนะคะ คุณลูกค้าก็มั่นใจซื้อออนไลน์ได้ค่ะ คันนี้จะบอกว่าสวยและงดงามและใหม่มากๆจริงๆ ออปชั่นจัดเต็ม สภาพ ไม่ต่างจากป้ายแดงแถมยังมี warranty อีกเกือบ 3 ปี 3 ปีเลยนะคะ ถึง ธันวาปี 2567 ค่ะ เลขไมล์ 23,000 โลเท่านั้น ในราคา 799,000 บาทค่ะ หากท่านไหนสนใจอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทรมาได้ที่ 087-509-7878 หรือจะทักไลน์มาคุยที่ @admirecar นะคะ หากสะดวกจะเดินทางเข้ามาชมรถ โชว์รูมเปิดทุกวันตั้งแต่ 8 นาฬิกา 30 นาทีถึง 17 นาฬิกา 30 นาที ตั้งอยู่ถนนจรัญสนิทวงศ์เยื้องโรงพยาบาลยันฮี ระหว่างซอยจรัญ 89 ถึง 91 ค่ะ ยังไงก็เรียนเชิญมาชมรถได้นะคะ วันนี้แอมต้องขอตัวลาไปพร้อมอัลติสสวยๆ คันนี้ค่ะ